สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาแล้วครับ ที่ทุกท่านต้องบอกว่า ว้าวสุดๆ กับ เอส ยู วี คุณภาพ ลำใหญ่ สวยใส ใหม่มากๆ กับ MG GS หนึ่งจุดห้า ที ดี ปี สองพันสิบแปด ครับ ท็อปท็อปสวยๆ เลยนะครับ ราคาเปิดไปที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลำนี้นะครับเลขไมล์วิ่งมาเพียง เก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเอง ไม่มีอีกแล้วครับ ไปเช็คไปค้นในตลาดได้เลยครับ ราคาแบบนี้ไม่มี Vat บวกเลยนะครับผมราคาเน้นๆ บัตรประชาชนใบเดียว ซื้อสดจบที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคาดีงามครับ ส่วนจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้ตามเครดิตลูกค้าได้เลยนะครับ ผ่อนเบาๆ สบายๆ ผ่อนยาวๆนะฮะ คันนี้สวยๆนะครับ เป็นตัวรองท็อปนะฮะ ย้ำนะครับ เป็นตัวรองท็อปนะครับเพื่อนๆ สมาชิกครับ ใครที่มองหาอยู่ราคาแบบนี้ได้ เอส ยู วี ดีๆ แบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ รีบด่วนๆครับ รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ ที่ไหนก็ออกได้ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับ โอนจองเพียงแค่ สามพัน บาท นัดรับรถได้เลยครับ รถดีๆ สวยๆ ราคาดีงาม ไมล์น้อยๆครับ สีส้มสวยใส ทรงสปอร์ต รีบมาจัดได้เลยนะเพื่อนๆสมาชิก โทรด่วนๆ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ MG GS หนึ่งจุดห้า ที ดี ปี สองพันสิบแปด ครับ